ครับกับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลังจาก หลวงปู่รับภัตตาหารนะครับเนาะในช่วงเช้านะครับ ก็มีญาติโยมนะครับลูกศิษย์ลูกหา ครับนำ ผลไม้นะครับนำ เอ่อเป็น ปลานะครับเป็นปลา ปลาอ่อมปลาเค็มนะครับเนาะมาถวายหลวงปู่ <laughs> ครับ หลังจากนำรถมาเจิมเมื่อ หลายวันก่อนนู้นนะครับเนาะวันนี้ก็มา ถวายครับแล้วก็มีครับชุดใหม่คันใหม่นะครับ ที่จะมา ให้หลวงปู่นะครับ ได้เจิมนะครับ ให้หลวงปู่ได้เจิมใน
เยอะๆ
เช้านี้นะครับเนาะครับอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่ ที่ผมกับพี่กัน ไปกัน ชอบในรุ่นอีกอะเอาไว้กินเดียวเอาจุดติดไว้
มันร้อน มีข้าวมีแกง
เราหาแล้วเป็น
อืม
เบาๆหน่อยนะ ราคาเบาๆแดงร้อยเดียวกันนะ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะหลวงปู่จะได้มาเจิมนะครับเนาะ
ผมเลยเอา
ขันนิยมมาดิ
ครับผม
ขันนิยมมา
ให้ผมทัน จานใส่วะใส่จานเดี๋ยวไปถ่ายกันเลยได้ แล้วโยมก็ยังโต เดี๋ยวไม่ใส่จาน
ขันข้าวที่โตแล้วเอาลูกโตออกไป
ครับโยมบรีบเนาะ
ไม่รีบค่ะ
ไอ้ ตรงตรงดูช้อนมาไม่ถวาย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ตัวนี้นี่
มีไหมครับมีไหมครับ
ในภาคเห็นมาแต่
อันนี้จะแก้รุ่นเลขเลขอะไร เลข
มีมีมีช้อนเลยเนาะครับเนาะ
นี่แหละครับประกาศลงมา
แต่ฉันฉันหลายที่เลย
ค่ะ
อันนี้รุ่นได้ใช่ไหม นี่มันมีอยู่
ที่เป็น ตรงตรงเลย
นี่ไงเลขแปด ทำแปดแล้วนะ รายการแปดรายการสิบเอ็ด
จะไปดูภาษา
โอ้ยลงยาแปด ใช่ รายการสิบเอ็ดนี่คือ
รุ่นนี้
หมายเลขนะหมายเลขว่าจะมี
ปลาไปชลบุรีมา
มันมี
ปลามาจากทางทะเล ปลา ปลาอินทรี แล้วก็แกงส้มปลากระพง
โอ้ยังหมดเลยเนาะ
ลูกหลานจะมาเลยค่ะ
แอร์นั่นน่ะชุดซื้อใหม่หมดเลยผมตัวแอร์ร้อย มีร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เอาเอาอันใหม่ก็ได้เลยเป็นรุ่นเลย
นั่นเป็นเป็นขา ระบบขาอาบน้ำ
เอาไปเลยละร้อย เนี่ยบอกว่าใครจองมานี่ลายเซ็นลูก อาจารย์ ด้วย
เช่าวันนี้นะครับเช่าเช่าวันนี้เลย
ต้องปลูกอะไรเลย พุทธนี่
เยอะอร่อยครับปลาทะเล
ปลาทะเล
แมงวัน
แมงวัน
ของมันเลยเลยนะ
ค่ะ
ของทะเลแมงวันมันชอบ
ใช่ค่ะ
มาไปหลวงปู่ฉัน
เสาสามโมงเลย
ยังไม่แรงเท่าปีนี้
น่าจะปีสิบปีเขาบอก
ที่ปี
ดีหลวงปู่
โชคดีมาก
มีข้าวผัดไตด้วยค่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวผัดสายวันคนเขาก็มาเออตายทั้ง
ไป
ลูกชาย
บาทพร้อม
ก็ตั้ง
อันนี้อันนี้อันนี้จะไป
ก็บูชาตั้งไงก็ยกไปได้
ค่ะ
ถ้าไปซื้อตลาด
มามามาหลายคนละมาหลวงปู่
ตลาดกระแพง ไปตลาด
อ่ะไปรับ
ตลาดเลยก็
เดี๋ยวค่ะกำลัง เดี๋ยวลูกชายกำลัง
มาพนาคเอ้ย
เป็น
ต้องเรียกพ่อนาค ต้องเรียกพ่อนาคเดี๋ยวเพราะว่า
ได้ค่ะ
นี่นั่นแหละเรา
อันนี้
พ่อนาคมารับผ้าไตรกับหลวงปู่เร็ว
ถวายแล้ว จะไปเก็บ
ครับเนี่ยพอดีมีนี่แหละพ่อนาคหลังจากได้นำรถมาเจิมนะครับ มากับแม่นะครับเนาะ เอารถมาเจิมเมื่อหลายวันก่อนนะครับนี่ มาถวายหลวงปู่หลวงปู่เลยมอบผ้าไตร นะครับ แล้วก็บาตรให้พ่อนาคไปพร้อมนะครับเนาะ ครับ
ไปสู่ข้อล่างแท้
อนุโมทนาสาธุกับหลวงปู่นะครับเนาะ
จานจานหลวงปู่
สิบห้าวันพอดีทำงานด้วยนะคะ
สิบห้าพรรษา
<laughs> ตั้งใจไว้อย่างนั้นเลยค่ะ
แต่มากก็มันก็ แต่บางบางคนฉันก่อนขึ้นมาเห็น แบบเป็นทรงสีเราสีเราจริงๆอะไร
ตอนแรกแม่ก็นึกว่าแต่จะบวชสักเจ็ดวันที่นี่พอไปดูบอก บวชพระบอกพระด็อกเตอร์ว่า ผมจะบวชสิบห้าวันนะ
เลยวัด เลย
<laughs> ก็เลยโมทนาบุญด้วยค่ะ
ปตทเลย
เขาก็ไม่ค่อย
ตอนเขาตรง
ไม่ค่อยแบบ สบายตัวเลยค่ะ
คิดว่าถ้าบวช เจ็ดวันก็จะไม่ค่อยได้อะไร มากมายแต่ว่าสักสิบห้าวันสิบกว่าวันขึ้นไปเนี่ยกำลังดี
ไม่จะเคลียร์งานเคลียร์อะไร
เดี๋ยวมาฝึกด้วยกันเลิก
ก่อนซึกมาอยู่ก่อนได้ไหมคะมาอยู่
มาวันฝึกเลย
มาวันซึกเลยไหมคะ
ก่อนจะทำบุญ
จ้ะ ได้เลิกซึกวันที่หนึ่ง มิถุนายนเนาะ
เก้าโมงเก้านาที
เก้าโมงเก้านาที
ก็
เลิกไปก่อน
ไป ไปทำที่หนึ่งสงก็ไป
อะไรนะคะ
วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ เดี๋ยวผมดูปฏิทินให้ ตรงกับวันเสาร์ครับ ตรงกับวันเสาร์ครับ หนึ่งมิถุนา วันที่หนึ่งมิถุนา
หนึ่งเสาร์นี่วะ
ครับ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมิถุนานะไม่ใช่หนึ่งพฤษภานะ ครับมิถุนา
หนึ่งมิถุนา
ครับเอ่อที่
บอกหาคนวันเนาะ
ยังค่ะ
ได้ ได้
อ่าเดี๋ยวกรวดน้ำรับพรนะครับเด้อครับ
สาวบริวาหาเรือ เรื่องสุขาพลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง
หามันห้าไอ้แปดห้า
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทป
สี่ห้าใส่กันเป็นเก้าแล้วคิดไม่ออก
โตติระโสยถา
ห้าไอ้ห้ากับสี่เป็นเก้า
โตวิปัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุ
เข้าไปใกล้ๆอีกครับเข้าไปใกล้ๆอีกครับ
หัวไม่ถึง
เข้าไปใกล้ๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้หลวงปู่เคาะหัวให้ คือ
หนูเรียนอยู่ไหน
หนูเรียนอยู่ไหน
อ้าวเข้าไปอีกเข้าไปอีก โอเค
ตอนจะมาซื้อก็เอามาทำด้วยเด้อ
ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พบกับคลิปต่อไปครับสวัสดีทุกท่านครับฝากช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับผม